สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ ช่องวิเคราะห์มวยไทยนำแฟนหมัดมวยมาพบกับการคาดการณ์ความน่าจะเป็นนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยช่อง สาม ประจำวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็เหมือนเช่นเดิมนะครับ มวยศึกจ้าวมวยไทยเสาร์นี้ก็ยังแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม ในเวลาเที่ยง ยี่สิบ นะครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ฝากแฟนมวยด้วยนะครับ มวยพักยก สองสี่ ครับสปอนเซอร์ใจดีของเราเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเรทราคาส่งตรงจากสนามให้แฟนมวยนะครับได้ลุ้นได้เชียร์ได้ออกตัวบังทุนกันสนใจอยากเป็นสมาชิกเพียงแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ มวยพักยก สองสี่ บริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัย คู่แรกครับประจำเสาร์นี้เป็นการพบกันระหว่างกลางปีน้อย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าเจ้าพลายเงินศิษย์สอนพิชัยนะครับเจอกันกับฤทธิ์ไกรรบดรแก้วนนทบุรี คู่นี้นะครับเจ้ากลางปีน้อยเนี่ยซ้อมที่ค่ายมวยแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเพราะว่าเป็นหลานชายของเจ้าเมืองไทยนะครับปีนี้ สิบหก ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมวยจากบุรีรัมย์ ประเภทเข่าดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินหน้าท้าชนเตะขวาต่อยขวานำนะครับวงในเหนียวแน่นบูสู้ดีหน้าเสือแข็ง ล่าสุดเลยก็ชนะคะแนนสิงห์สั่งป่าลูกมีที่ราชดำเนินเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนั้นต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับคู่ชกครับฤทธิ์ไกรรบดรแก้วนนทบุรี สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรมวยจากพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยเฟียสปทุม เป็นมวยประเภทอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับเข่าในล็อกตีเหนียวฟันศอกแรงอัน หมัดศอกคมล่าสุดเลยชนะน็อกยกสี่เพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มที่ราชดำเนินครับ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยไป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์คู่นี้นะครับทัศนมุมมองผมชอบที่ฤทธิ์ไกรลบดรแก้วนนทบุรีนะครับ หน้าเสือสภาพแวดล้อมเป็นรองแต่ได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์อาวุธหลากหลายกว่าจะชนะกังปีน้อย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ คู่ต่อมาคู่ที่สองกล้าศึกสอสละชีพเจอกันกับทางด้านของเพชรกิติดรแก้วนนทบุรี เจ้ากล้าศึกนะครับมวยนครสวรรค์ อายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับก็เป็นมวยถนัดขวาครับประเภทมวยเข่า อาวุธมีทุกลูกนะครับได้ทั้งนอกได้ทั้งในเตะหนักต่อยแรงนะครับเปิดเกมเดินชนวงในล็อกตีเหนียวบูสู้หัวใจเกินร้อยหน้าเสือแข็งนะครับฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมที่อ้อมน้อย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยไว้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ส่วนคู่ชกเพชรกิติดรแก้วนนทบุรี มวยจากโคราชครับปีนี้ สิบหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับวงนอกดีวงในได้หลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีซ้อมที่ค่ายมวยเฟียสปทุม ก็ดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงครับ วงในนะครับขวางหน้าดันแทงแทงแล้วพับแทงแล้วคาเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่ง ฟอร์มกำลังสดขึ้นมาครับล่าสุดชนะคะแนนเหนือธรณีพุทธประชาชื่นที่ดอนเมืองครับสิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยสิบปอนด์มุมมองผมคู่นี้ชอบที่เพชรกิติดรแก้วนนทบุรีนะครับชอบตรงความหลากหลายอาวุธมีทุกลูกนะครับลุ้นน็อกลุ้นน็อกได้ด้วยวงนอกดีวงในได้เก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้ดีกว่าจะชนะกล้าศึกสอสละชีพครับ คู่เอกนะครับมาแทนทั้งคู่ซันเดย์บูมเด็กเซียนเจอกันกับเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันหนึ่ง เจ้าซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับอดีตดาราจอตู้ช่องสามครับมวยจากเชียงใหม่ยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรซ้อมค่ายมวยบูมเด็กเซียนประเภทมวยเข่าครับบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินหน้าท้าแรกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจเกินร้อยมีฮึดตลอดล่าสุด ชนะคะแนนยอดดอยแก้วสำลิดที่ราชดำเนินครับแปดสิงพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ คู่ชกเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันหนึ่ง มวยจากเอ่อ เป็นมวยชัยนาทนะครับซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์กำนันหนึ่งจังหวัดชัยนาทสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับเป็นมวยสดหนุ่มนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีมีทั้งนอกมีทั้งในเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะแล้วพับเตะแล้วคาวงในขวางแทง ขวางแทงนะครับคาไว้นะครับหมัดคมศอกคมแต่ว่าเบียดเสียสีไปแล้วนะครับแรงปะทะไปปลายยืนระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มียุบมีแผ่วให้เห็นล่าสุดแพ้คะแนนคุณสยามไฟเตอร์มวยไทยที่รังสิตครับสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์มุมมองผมคู่นี้ครับชอบไปที่ความเก๋ากระดูกประสบการณ์การผ่านมวยของซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับหน้าเสือสภาพแวดล้อมดี จะเป็นฝ่ายชนะเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งครับ คู่ที่สี่นะครับปิดท้ายกันเพชรเมืองไทยใหญ่เชยซีฟู้ดหรือว่าเพชรเมืองไทยสวนจากคาเฟ่ เจอกันกับดามเกียรติวิสุทธ์คู่ปรับเก่าเพิ่งเจอกันเคยเจอกันมานะครับทางเพชรเมืองไทยเคยชนะมาเจ้าเพชรเมืองไทยมวยตรังซ้อมที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดสิบห้าปีร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นมวยเข่าแต่อาวุธมีทุกลูกนะครับได้ทั้งนอกได้ทั้งในเตะต่อยรุนแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวหมัดคมศอกคมเคยชนะนอกมาล่าสุดแพ้คะแนนตะวันฉายอัปคัตมวยไทยที่ดอนเมืองสี่กันยายนหกหกต่อยไว้สี่สิบห้ากิโล คู่ชกดามเกียรติวิสุทธ์นะครับมวยนครศรีธรรมราชซ้อมเกียรติกำธรสิบหกปีร้อยหกสิบสามเซนติเมตรก็ประเภทมวยเข่าแต่อาวุธมีทุกลูกนะครับได้ทั้งนอกได้ทั้งในเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงวงในล็อกเหนียวตามสไตล์ค่ายมวยเกียรติกำธรล่าสุดชนะน็อกยกสองศรีหราชสิทธิ์คุณทัพเที่ยวน้อยยี่สิบแปดตุลาคมหกหกต่อยไปร้อยสองปอนด์คู่นี้นะครับแดงเคยชนะมาแต่เที่ยวนี้ผมมองว่าดามเกียรติวิสุทธ์แก้เกมแก้ทางมาแล้วจะเป็นฝ่ายกลับมาแก้แค้นเอาชนะเมืองไทยใหญ่เชยซีฟู้ดไปได้ครับสองตัวฝากประจำวันเสาร์นี้นะครับมอบไปที่ตัวแรกครับ ฤทธิ์ไกรลบดรแก้วนนทบุรีนะครับจะเป็นฝ่ายชนะกังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมตัวที่สองซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าจะชนะ เพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมช่องวิเคราะห์มวยไทยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า